มาวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูข้อสอบในแลปกริ๊งกัน ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราเห็นรูปเซลล์เนี้ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าถ้าเซลล์หนึ่งชั้นจะมีชื่อเรียกว่า simple แต่ว่าถ้ามีหลายชั้นจะชื่อว่า stratified แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกี่ชั้น วิธีการของเราก็คือตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ดูว่าตรงกลางเนี่ยมีกี่นิวเคลียส อย่างรูปแรกที่เห็นเนี่ยมีหนึ่งนิวเคลียสก็จะนำด้วยคำว่า simple ส่วนรูปที่สองเนี่ยตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ขีดดูเนี่ยปรากฏว่ามันมีมากกว่าหนึ่งนิวเคลียสนะคะ ก็เลยจะนำหน้าด้วยคำว่า stratified และถัดมาที่เราต้องรู้เลยก็คือลักษณะของเซลล์นะคะ ถ้าเป็นแบนๆเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำว่า squamous ถ้าเป็นกลมๆจะมีชื่อเรียกว่า cuboidal แต่ว่าถ้าเป็นแท่งๆแบบตั้งจะชื่อว่า columnar ค่ะ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกับเซลล์ของเราดูนะคะ ก็ปรากฏว่าน้องเป็นแบบกลมๆทั้งสองรูปเลย ก็เลยจะเป็นชื่อเรียกที่ตามด้วย cuboidal เวลาเขียนตอบก็จะเป็น simple cuboidal epithelium แล้วก็ stratified cuboidal epithelium นะคะ แบบในรูปเลย ก็ตอนนี้ที่ร้านมีเซตสอน anatomy สำหรับใครที่เตรียมตัวจะเข้าปีหนึ่งอยู่ สนใจก็แวะเข้าไปดูได้นะคะ หรือใครไม่อยากซื้อแบบเซตซื้อแบบแยกก็มีขายนะคะ แวะเข้าไปดู